ถังซานภาคสาม ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบแปดถ้ำใต้ดิน เหมือนจริงจัดทำขึ้นตามค่ายอย่างสมบูรณ์ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจ อย่างไรก็ตามมีหลุมขนาดใหญ่อยู่ข้างๆเขาหลุมนี้ลึกมากและมีความมืดอยู่ด้านล่างมีรัศมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ขึ้นมาจากด้านล่างทำให้เขาตัวสั่น เมื่อมองเข้าไปข้างในฉันไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังวิญญาณของฉันและกระแสน้ำวนแห่งพลังวิญญาณดูเหมือนจะหายไปจากร่างกายของฉันโดยตรง แต่เขาโชคดีที่กระแสเลือดของเขายังคงอยู่ที่นั่นและพลังของชีและเลือดยังคงแข็งแกร่งมาก ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ทันใดนั้นแสงและเงาก็สว่างวาบขึ้นและพันตรีหญิงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเขามันก็เหมือนกับชุดก่อนๆทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เมื่อเธอมองดูเขา เป็นครั้งแรกมีสีหน้าอื่นนอกจากความเข้มงวดบนใบหน้าของเธอนั่นคือความประหลาดใจ คุณเข้ามาเร็วขนาดนี้เลยเหรอพันเอกถามอย่างสงสัย ความเร็วต่างกันไหมถังวูหลินถาม การแสดงออกของผู้พันหญิงกลับมาเป็นปกติและเธอก็ชี้ไปที่เหวที่อยู่ข้างๆเธอกระโดดลงไป โอ้ ถังวูหลินกระโดดขึ้นโดยไม่ลังเลและกระโดดลงไปในหลุมดำโดยตรงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างนี้ แต่เนื่องจากนี่คือโลกเสมือนจริง จึงไม่มีอะไรต้องกลัวเป็นไปได้ไหมว่าด้วยประสบการณ์ปัจจุบันของเขาเขาจะยังคงกลัวที่จะล้มตายหรือไม่ยิ่งกว่านั้นด้วยสภาพร่างกายของเขามันไม่ง่ายที่จะล้มตาย นายพลก็กระโดดตามไป ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มมืดลงแต่ดวงตาของถังวูหลินก็สว่างขึ้นมีรัศมีสีม่วงอยู่ในดวงตาของเขาซึ่งก็คือดวงตาปีศาจสีม่วง การฝึกฝนดวงตาปีศาจสามารถปรับปรุงพลังทางจิตวิญญาณได้แต่ในทางกลับกันหลังจากที่พลังทางจิตวิญญาณถึงระดับหนึ่งมันก็จะป้อนดวงตาปีศาจด้วยเช่นกัน ดังนั้นตอนนี้ดวงตาปีศาจของถังวูหลินได้เริ่มคิดถึงการก้าวไปสู่ระดับที่สามแม้ว่าจะยังมีระยะห่างจากความสำเร็จแต่ดวงตาปีศาจก็เป็นกระบวนการของการสะสมหลังจากผ่านไปนานมันก็จะบรรลุผลตามธรรมชาติ นี่คือถ้ำจริงๆผนังถ้ำรอบๆดูไม่เรียบและดูเหมือนไม่ได้ขุดด้วยตนเองหลังจากตกลงมาประมาณร้อยเมตร ร่างกายของพวกเขาก็หยุดชั่วคราวและโมเมนตัมที่ลดลงก็ลดลงอย่างมากมีตาข่ายขนาดใหญ่ปิดกั้นร่างกายของพวกเขา ด้วยความช่วยเหลือของดวงตาปีศาจสีม่วงถังวูหลินสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในขณะที่ร่างกายของพวกเขาค่อยๆมั่นคง ถัดจากตาข่ายขนาดใหญ่ที่ขวางกั้นพวกเขาอยู่นั้นมีรูทรงกลมขนาดต่างๆโดยรูที่ใหญ่ที่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบเมตรและตัวเล็กมีความยาวมากกว่าสองเมตรมันยังมีรูปร่างที่ไม่สม่ำเสมอมากราวกับว่ามันถูกขุดขึ้นมาด้วยอะไรบางอย่าง ผู้พันหญิงคลานไปที่รูตามตาข่ายใหญ่และกวักมือเรียกถังวูหลินพร้อมกันถังวูหลินก็ปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วด้วยไม้ยาวในมือ เมื่อยืนอยู่ข้างผู้พันผู้พันกล่าวว่าจากนี้ไปเราอาจเผชิญอันตรายเมื่อใดก็ได้และสิ่งที่คุณต้องทำคือปกป้องฉันที่ตกอยู่ในอันตรายและเดินลึกเข้าไปอีก ระยะทางที่ลึกลงไปคือผลลัพธ์ของการประเมินเข้าใจไหม ใช่ ถังวูหลินพยักหน้าเขาถือไม้ยาวไว้ข้างหน้าเขาแล้วเดินเข้าไปข้างในก่อน เส้นผ่านศูนย์กลางของหลุมที่ผู้พันเลือกไว้คือประมาณสามเมตรและด้านในยังมืดอยู่ทำให้ไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ข้างหน้าได้ถังวูหลินหรี่ตาลงเล็กน้อยและไม่สามารถใช้พลังวิญญาณได้ แต่มันไม่ส่งผลต่อพลังจิตของเขาด้วยการรับรู้พลังจิตของเขาและการมองเห็นของดวงตาปีศาจสีม่วงเขาแทบจะมองไม่เห็นห่างออกไปประมาณสามสิบเมตร นี่เป็นเรื่องยากมากในหลุมที่มีแสงน้อยมาก แต่ยิ่งเข้าไปข้างในมากขึ้นแสงก็จะยิ่งหรี่ลงและแม้แต่ผลของดวงตาปีศาจสีม่วงก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ถังวูหลินไม่ได้เดินเร็วเกินไปและนายพันก็เดินตามหลังเขาไปโดยสละเวลา ถังวูหลินแอบบ่นว่าถ้ามีเครื่องถ่ายภาพอินฟราเรดการเดินทางในสภาพแวดล้อมนี้จะง่ายกว่ามากแต่ตอนนี้ก็ทำได้เพียงอาศัยการรับรู้เท่านั้น อย่างไรก็ตามแท่งเหล็กก็มีผลเช่นกัน โดยอาศัยการสัมผัสกับผนังทั้งสองด้านและการสัมผัสพื้นด้านหน้าเขาสามารถระบุได้ว่าเขาอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยหรือไม่ ทันใดนั้นดูเหมือนมีลมกระโชกแรงพัดมาตรงหน้าเขาถังวูหลินเกือบจะยกแท่งเหล็กในมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วเหวี่ยงไปทางกระแสลมที่เร่งรีบ ในเวลาเดียวกันเขาก็ถอยหลังไปครึ่งก้าวเท้าขวาบังคนสำคัญไว้ข้างหลังด้วยตัว ถังวูหลินส่งเสียงแผ่วเบารู้สึกเพียงว่าเขาโดนอะไรบางอย่างดวงตาปีศาจมองอย่างตั้งใจดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับค้างคาว มีขนาดไม่ใหญ่มากแต่ผลกระทบของมันค่อนข้างแรงเล็กอาจเป็นร้อยจินไม่เป็นอะไรสำหรับเขาแต่ถ้าเป็นคนธรรมดา เขาคงล้มลงทันที หลังจากถูกไม้เท้าฟาดลงสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายค้างคาวก็ไม่ตายแต่มันกลับกรีดร้องกระโดดขึ้นและรีบวิ่งไปหาถังวูหลินอีกครั้งกรงเล็บทั้งสี่ของมันพุ่งตรงไปคว้าตัวเขา ถังวูหลินถูกจับได้อย่างไรและไม้ยาวในมือของเขาตีไม้ตีอย่างแม่นยำมากคราวนี้เขาใช้พละกำลังอย่างมาก สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายค้างคาวถูกคลิกและบินออกไปด้วยมูลที่นุ่มนวลทันทีที่ร่างของมันบินออกไปร่างของมันก็ระเบิดขึ้นไปในอากาศนี่คือพลังบริสุทธิ์ถังวูหลินกล่าวด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว พลังจะถูกควบคุมอย่างมาก พลังของปลายไม้ยาวด้านหนึ่งมีความเข้มข้นและไม่กระจายไปจนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่มันกระทบมันก็ระเบิดเข้าไปในตัวของมันแล้วมันก็บินออกไปด้วยการคลิก ผู้พันหญิงที่เดินตามหลังเขาเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแน่นอนว่าถังวูหลินไม่สามารถมองเห็นสีหน้าของเธอในความมืดได้เขาแค่หยุดชั่วคราวแล้วเดินต่อไป เมื่อเดินผ่านศพค้างคาวเขาก็ย่อตัวลงเล็กน้อยและเพ่งสายตาไปที่มัน ถังวูหลินรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าร่างกายของค้างคาวหดตัวลงอย่างรวดเร็วแล้วมันก็หายไปอย่างช้าๆดูเหมือนว่าพลังงานบางส่วนจะกระจายไปพร้อมกับมัน ไม่ใช่นิติบุคคลใช่ไหมถังวูหลินขมวดคิ้วเล็กน้อยคิดถึงตอนที่ไม้ตีถูกทุบใช่ไม่มีเลือดปรากฏแต่กลับดูเหมือนกับว่าลูกบอลพลังงานระเบิด แต่แตกต่างจากแพลตฟอร์มพลังงานเหล่านี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเขาแต่อย่างใดไม่ต้องพูดถึงการเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของแหวนวิญญาณของเขา สิ่งนี้ทำขึ้นเพื่อการประเมินโดยเฉพาะหรือไม่ ด้วยความสงสัยถังวูหลินจึงเดินหน้าต่อไป มีกระแสลมเข้ามาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่กระแสเดียวแต่กระแสลมหลายกระแสพุ่งจากด้านหน้าพร้อมกันถังวูหลินไม่ได้เร่งรีบเขาแทงไม้ยาวอย่างแรง และส่วนหน้าก็สั่นเล็กน้อยเกิดเป็นเงาของไม้เท้าครอบคลุมทุกกระแสลมในอากาศภายในขณะโบกไม้ยาวก็ยืนนิ่งอยู่นิ่งเหมือนภูเขา พัฟพัฟพัฟหลังจากเสียงเบาสามครั้งร่างของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายค้างคาวทั้งสามก็ระเบิดเช่นเดียวกับเมื่อก่อนหลังจากที่ศพแตกสลายพวกมันก็ค่อยๆกระจัดกระจายไปบนพื้น เขาเดินหน้าต่อไปโดยไม่หยุดค้างคาวปรากฏตัวทีละตัวบางครั้งมีค้างคาวเพียงตัวเดียวและบางครั้งก็มีค้างคาวหกหรือเจ็ดตัวนอกจากขนาดของพวกมันแล้ว พวกมันยังเกือบเต็มทางเดินถ้ำอีกด้วย แต่ต่อหน้าไม้ยาวของถังวูหลินไม่มีใครสามารถทะลุวงล้อมได้ศพแตกกระจายไปตามๆกัน หลังจากเดินหน้าต่อไปอีกราวหนึ่งร้อยเมตรก็ค่อยๆสว่างขึ้นและจำนวนค้างคาวก็เริ่มลดลงแสงไม่สว่างมากแต่ก็ดีกว่าไม่มีเลย ที่สุดทางเดินเลี้ยวซ้ายหลังจากเลี้ยวแล้วถังวูหลินก็หยุดหลังจากเดินไม่กี่ก้าวในเวลาเดียวกันใบหน้าของเขาก็มีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด ที่นี่เป็นสถานที่คล้ายถ้ำใหญ่โตมากครอบคลุมพื้นที่เทียบได้กับสนามกีฬาเลยและข้างถ้ำใหญ่แห่งนี้บนกำแพงใหญ่มีรูขนาดต่างๆหลายร้อยรู ความสูงของถ้ำประมาณหนึ่งร้อยเมตรค้างคาวสี่เล็บที่ถูกต้องกำลังบินอยู่ในอากาศ และจากถ้ำฝั่งตรงข้ามมีค้างคาวออกมามากขึ้นแสงก็มาจากถ้ำเหล่านั้นเช่นกันแสงในถ้ำนั้นสลัวสลัวและไม่สว่างมากแต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับถังวูหลินที่มีลูกศิษย์เวทเมนสีม่วง การประเมินคือการเอาชนะค้างคาว ดวงตาของถังวูหลินขยับเล็กน้อยในขณะนี้ผู้พันมาหาเขาเงยหน้าขึ้นทันทีและยิ้มให้เขา นี่เป็นครั้งแรกที่ถังวูหลินเห็นรอยยิ้มของผู้พันแต่ไม่ว่าเขาจะมองอย่างไร เขาก็รู้สึกว่ารอยยิ้มที่อยู่ตรงหน้าเขาช่างร้ายกาจมาก จากนั้นผู้พันก็กระซิบกับเขาว่าปกป้องฉันด้วยขณะที่พูดเธอก็เริ่มต้นและรีบวิ่งตรงเข้าไปในถ้ำข้างหน้า มุมปากของถังวูหลินกระตุกนี่คือความยากลำบากที่มนุษย์สร้างขึ้นในตำนานหรือไม่ แม้ว่าเขาจะใส่ร้ายอยู่ในใจแต่การเคลื่อนไหวของเขาก็ไม่ได้ช้าเลยและเขาก็รีบเดินตามหลังผู้พันอย่างรวดเร็วด้วยเท้าของเขาบนพื้น ทันใดนั้นรู้สึกถึงการมาถึงของผู้บุกรุกค้างคาวสี่เล็บในอากาศก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาเป็นชุดค้างคาวตกลงมาจากท้องฟ้าทีละตัวแล้วกระโจนไปในทิศทางของเขาจากทุกทิศทุกทาง ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้า การประเมินเริ่มต้นขึ้น ดูเหมือนว่าผู้พันจะไม่เห็นค้างคาวนี้เลยและวิ่งตรงไปยังจุดศูนย์กลางถังวูหลินโบกไม้ยาวในมือของเขาโดยใช้ไม้เป็นหอก ทุกครั้งที่เขาชี้มันร่างกายของค้างคาวสี่เล็บจะระเบิดในอากาศมีเงาไม้กระจัดกระจายอยู่รอบๆหลักแต่ไม่มีค้างคาวตัวใดสามารถเข้าใกล้ตัวเธอได้ในระยะสอง เมตร ความประหลาดใจในดวงตาของผู้พันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเธอได้เห็นทหารเกณฑ์หลายคนที่มาที่นี่เพื่อทำการประเมินมีนักแม่นปืนที่สามารถทำให้สถานการณ์คงที่ได้ และมีคนอื่นๆที่พึ่งพาการควบคุมอาวุธนำทางวิญญาณที่หลากหลายอย่างประณีตเพื่อแก้ไขปัญหา แต่พูดจริงๆยังมีคนเพียงไม่กี่คนที่พึ่งพาความแข็งแกร่งทางกายภาพและประสบการณ์การต่อสู้ของตนเองเพื่อใช้มาตรการป้องกันโดยใช้วิธีการอย่างใกล้ชิด มีเหตุผลตามธรรมชาติว่าทำไมเธอถึงเลือกที่จะมาประเมินถังวูหลินด้วยตนเองหลังจากนำทางถังวูหลินไปหาผู้หมวดแล้ว เธอก็ดึงวิดีโอวงจรปิดที่อยู่ใกล้ภูเขาหิมะกลับมาฉันตกใจมากที่เห็นว่าถังวูหลินเข้าไปในเทือกเขาหิมะและมาที่ค่ายได้อย่างไร เร็วเกินไปนี่เป็นการตัดสินครั้งแรกที่เธอทำหลังจากดูวิดีโอของถังวูหลินมันเร็วกว่าตอนที่เธอมาที่นี่ครั้งแรกมากกว่าสามเท่า ผู้ชายคนนี้ดูไม่เหมือนมนุษย์เลยจริงๆแล้วเขายื่นมือเข้าไปในน้ำแข็งโดยไม่ต้องใช้พลังวิญญาณ ส่วนสุดท้ายของการปีนนั้นน่าตกใจที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้เธอมาประเมินถังวูหลินด้วยตนเองภายใต้สถานการณ์ปกติก่อนการประเมินจำเป็นต้องมีการแนะนำโดยย่อเกี่ยวกับเนื้อหาของการประเมินแต่เธอไม่ทำและหลังจากมาถึงที่นี่ เธอควรจะก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆแต่เธอเลือกที่จะวิ่ง ฉันแค่อยากจะดูว่าการรับสมัครคนนี้มีความสามารถเพียงใด ดังนั้นฉันจึงเพิ่มความยากในการประเมินของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ปรากฏว่าพลังของถังวูหลินไม่ใช่แค่การระเบิดเท่านั้นพลังของค้างคาวสี่เล็บสามารถสูงถึงห้าร้อยกิโลกรัมแม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณวงที่สามและสี่ที่มีสมรรถภาพทางกายค่อนข้างดี มันไม่ง่ายเลยที่จะต้านทานแต่ต่อหน้าถังวูหลินพวกเขาสามารถกลายเป็นศพได้ทีละคนเท่านั้นมันกลายเป็นเมฆหมอกและสลายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงเวลาที่ผู้พันวิ่งไปที่ใจกลางถ้ำค้างคาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของค้างคาวทั้งสี่ที่จับได้ก็ถูกถังวูหลินฆ่าตาย แต่ถังวูหลินก็ค้นพบปัญหาเช่นกันค้างคาวสี่เล็บเหล่านี้ไม่กลัวความตายและไม่รู้ว่าความกลัวคืออะไร แม้ว่าสหายของพวกเขาจะตายไปมากมายแต่พวกมันก็ยังโจมตีอย่างบ้าคลั่งและร่างกายของพวกมันก็เต็มไปด้วยกลิ่นของกระหายเลือด แม้แต่สัตว์วิญญาณก็คงไม่เป็นแบบนี้การโจมตีของพวกเขาเฉียบขาดและจากสายตาของพวกเขา ถังวูหลินมองเห็นได้เพียงความโหดร้ายเท่านั้นแต่ยังไม่เห็นความกลัวความกลัวหรือความขี้ขลาดเลยแม้แต่น้อย นี่คือสิ่งมีชีวิตชนิดใด เป็นเพราะกองทัพเทพโลหิตสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มความยากในการประเมินใช่หรือไม่ ขณะที่เขากำลังคิดค้างคาวส่วนใหญ่ที่พุ่งเข้าหาเขาในอากาศก็ถูกเขาฆ่าไปแล้วมีค้างคาวที่ตายแล้วสี่ตัวและถังวูหลินก็มองเห็นได้ว่าแม้ไม่มีแสงสว่างจ้า อากาศจำนวนหนึ่งก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าค่อยๆควบแน่นเข้าด้วยกันจากนั้นจึงบินไปยังหลุมต่างๆถังวูหลินหันไปมองผู้พันแค่นั้นเหรอ มีรอยยิ้มอีกมุมปากของพันตรีคุณคิดมากเกินไป ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามต่ำปรากขึ้นจากนั้นจากถ้ำขนาดกลางก็มีค้างคาวตัวใหญ่บินออกมาอย่างดุเดือด ค้างคาวตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่าสองเท่าของค้างคาวรุ่นก่อนโดยมีกรงเล็บหกอันอยู่ใต้ท้องมีปีกคู่หนึ่งกางออกและมันก็กรีดร้องอย่างดุเดือด อากาศดูเหมือนจะกระเพื่อมเป็นชั้นๆท่ามกลางเสียงกรีดร้องดวงตาของถังวูหลินแข็งค้างการโจมตีด้วยคลื่นเสียงเหรอ พลังจิตถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วและเขารู้ดีว่าการโจมตีด้วยคลื่นเสียงแบบนี้ไม่สามารถปิดกั้นได้โดยการปิดหู ในเวลาเดียวกันทันทีที่เขากำมือขึ้นเขาก็ดึงพันตรีเข้ามาในอ้อมแขนของเขาโอบมือซ้ายไว้รอบเอวของเธอ และแสงสีทองก็ส่องประกายในดวงตาของเขา เนื่องจากจู่ๆเขาถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของถังวูหลินผู้พันจึงไม่สามารถมองเห็นแสงสีทองในดวงตาของเขาได้ในขณะนี้ มันเป็นอ้อมกอดที่มั่นคงและอบอุ่นหลังจากหลอมละลายในอ้อมกอดของถังวูหลินผู้พันรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นในทันที แต่ผลกระทบของคลื่นเสียงที่คาดหวังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาราวกับว่าเขาถูกขัดขวางโดยบางสิ่งบางอย่าง ค้างคาวหกกรงเล็บในอากาศกริ้งอย่างแรงปีกของมันถอยกลับทันทีและมันบินไปหาถังวูหลินเหมือนลูกศรมันกรีดร้องครั้งแล้วครั้งเล่าและคลื่นเสียงที่รุนแรงยังคงโจมตีถังวูหลินต่อไป ถังวูหลินตะคอกอย่างเย็นชาดวงตาของเขาควบแน่นและมีแสงสีม่วงสองดวงพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา ในเวลานี้ผู้พันเงยหน้าขึ้นและเห็นแสงสีม่วงพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา ค้างคาวหกเล็บคำรามอย่างแรงและร่างที่โฉบลงก็หยุดกระทันหันในขณะนี้ถังวูหลินลอยขึ้นไปในอากาศโดยยังคงถือหลักไว้ในมือซ้ายแต่ได้ดึงแท่งเหล็กในมือขวาออกมาแล้ว ค้างคาวหกเล็บมีพลังมากจริงๆแม้ภายใต้ผลกระทบทางจิตของดวงตาปีศาจสีม่วงมันก็ยังสามารถโต้ตอบได้มันเปิดปีกอีกครั้ง และกรงเล็บทั้งหกของมัน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าใหญ่กว่าค้างคาวสี่เล็บมากเล็งไปที่ร่างเหล็กของถังวูหลินพร้อมกันไม้เท้าถูกจับได้ ปังร่างของค้างคาวหกเล็บซึ่งยาวกว่าสองเมตรถูกฟาดและบินออกไปโดยตรงมันไม่ต่างจากค้างคาวสี่เล็บตัวก่อนๆภายใต้การจ้องมองอย่างประหลาดใจของผู้พันหญิง ร่างของมันก็ระเบิดออกมาจากอากาศด้วยบูมและกลายเป็นชิ้นส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายไปทุกทิศทาง นี้ ไร้พลังวิญญาณทุบตีค้างคาวหกเล็บด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวงั้นหรือพันเอกหญิงรู้สึกว่าสมองของเธอดูเหมือนจะไม่เพียงพอเล็กน้อย ถังวูหลินไม่ได้จริงจังเขาคลายมือรอบเอวเธอแล้วพูดขอโทษฉันขอโทษฉันทำให้คุณขุ่นเคืองฉันไม่ได้หมายถึงสิ่งอื่นใด มันเป็นเพียงการโจมตีด้วยเสียงของค้างคาวหากระยะห่างเกินไปไกลฉันกลัวที่จะปกป้องคุณมันนอกเหนือความรอบคอบของคุณ ผู้พันไม่ได้พูดอะไรแต่มองไปที่ถังวูหลินด้วยท่าทางที่ต่างออกไปความอยากรู้อยากเห็นเริ่มรุนแรงมากขึ้น ในตอนแรกเธอยังคิดว่าถังวูหลินหยิ่งเกินไปและเลือกไม้เท้าเป็นอาวุธของเธอด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นถังวูหลินทุบค้างคาวหกเล็บด้วยไม้ ความคิดนั้นก็หายไปทันที ด้วยความสามารถในการต่อสู้แบบประชิดตัวที่เขาแสดงให้เห็นในตอนนี้โดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถผ่านการทดสอบในแง่ของความแข็งแกร่งได้ อย่างไรก็ตามการประเมินกองทัพเทพโลหิตไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแกร่งแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือลักษณะนิสัยกองทัพเทพโลหิตมีจำนวนไม่มากแต่ล้วนเป็นฮีโร่ที่แท้จริงที่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ เหตุผลที่ผู้มาใหม่ได้รับการประเมินเพื่อปกป้องผู้อื่นคือการทดสอบว่าพวกเขาสามารถเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามสามารถทำได้ในสถานการณ์ที่อันตรายเท่านั้นไม่มีอันตรายจะสอบบริเวณนี้ได้อย่างไร ดังนั้นอาจารย์ใหญ่จึงไม่สามารถขัดจังหวะการสอบได้เธอจึงเลือกที่จะนิ่งเงียบ ค้างคาวหกเล็บถูกฆ่าตายและค้างคาวสี่เล็บที่ขุดออกมาจากรอบๆถ้ำในที่สุดก็ไม่ปรากฏขึ้นอีกแต่หลังจากหยุดชั่วคราวค้างคาวหกเล็บขนาดใหญ่สามตัวก็ออกมาจากถ้ำ สามนั่นไม่ง่ายเหมือนความแข็งแกร่งสามเท่า สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ไม่เพียงแต่ดูเหมือนค้างคาวแต่ยังมีสไตล์การต่อสู้ที่คล้ายกันมาก มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและร่วมมือกันได้ดี มาดูกันว่าคราวนี้เขาจะจัดการอย่างไร เมื่อผู้พันคาดหวังไว้ถังวูหลินก็เคลื่อนไหวไปแล้ว ครั้งนี้เขาไม่ได้รอที่จะพ่ายแพ้อย่างอดทนหากไม่มีการคุกคามจากค้างคาวทั้งสี่ตัวก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้พันเอง ดังนั้นเมื่อค้างคาวหกเล็บทั้งสามตัวขุดออกมาถังวูหลินก็เคลื่อนไหว ทันใดนั้นแท่งเหล็กในมือของเขาก็กลายเป็นเงาสีดำและด้วยเสียงระเบิดของอากาศที่ดังกึกก้องมันจึงบินตรงไปยังค้างคาวหกเล็บตัวหนึ่ง ในเวลาเดียวกันเขาก็ก้าวไปข้างหน้าโดยใช้ขาของเขาเพื่อเขาออกแรงกระโดดขึ้นอย่างโจ่งแจ้งกระโจนใส่ไม้ตีหกเล็บตัวที่สอง สิ่งแรกที่มาถึงคือแท่งเหล็กด้วยเสียงคำรามอันรุนแรงร่างของค้างคาวหกเล็บที่ยังไม่ออกมาจากถ้ำก็ถูกทุบตรงนั้นทันทีค้างคาวหกเล็บอีกสองตัวเพิ่งออกมาและถังวูหลินก็เข้าใกล้ตัวหนึ่งแล้ว